แป้ง 45 กรัมนะคะ เราจะตัดแป้ง 45 กรัมค่ะ45 กรัมนะคะ เราจะตัด 6 ลูกค่ะ ค่ะ เราตัดแป้งเสร็จแล้วเราก็ ไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วเราก็จะคลึงค่ะ เราก็จะคลึงเหมือนเดิมค่ะ เอาเนียนๆไว้ข้างบนนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นก้นหอยแล้วก็จับตะเข็บให้มันติดกันเลยค่ะ เอาเนียนๆไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ เราจะใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ 3218 นะคะ เบอร์นี้ค่ะ 3218 ค่ะ นี่เราก็คลึงนะคะ ทุกลูกเราก็จะคลึงเหมือนกันนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามันยังไม่เนียนนะคะ เราก็คลึงอีกแบบหนึ่งนะคะ จับแล้วก็ดึงไว้ข้างล่าง จับแล้วก็ดึงไว้ข้างล่าง แล้วก็กระจุกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จับตะเข็บให้มันติดกันเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ไส้นะคะ เราก็ไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วก็เราก็ใช้ไม้พายรีดค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะใส่มายองเนสนะคะ เราจะเอามายองเนส ใส่ตรงนี้นะคะ อย่าให้มันเลยขนมปังขอบขนมปังนะคะ แค่ใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ เราก็จะเอาช้อนก็ได้นะคะ ที่จะเกลี่ยมายองเนส ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ หมูหยองนะคะ เต็มแผ่นเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาหมูหยองโรยข้างบนหน้าขนมปังด้วยค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนค่ะ ดึงนิดนึง ดึงนิดนึง แล้วก็ม้วน ให้ได้ประมาณนี้นะคะ จับตะเข็บ ให้แน่นๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัด3นะคะ 1เรามาร์กไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด อันนี้เราตัดขาดเลยนะคะ ก็จะได้ เราตัดขาดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณ3ชิ้นนะคะ แล้วเราจะตัดอีกรอบหนึ่งอย่างละครึ่งนะคะ อันนี้เราจะตัดไม่ขาดนะคะ ให้มันเหลือนิดหนึ่งนะคะ ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา กระดาษฟอยล์แล้วเราก็เอามาวางแบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เราก็ดึงนิดนึงนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็จัดทรงสวยๆ มันก็จะเป็นเหมือนกับรูปดอกไม้นะคะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพัก แป้ง1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ รีดค่ะ รีดไล่ฟองอากาศนะคะ รีด แล้วก็ กลับด้าน ใส่มายองเนส หรือใครจะใส่น้ำพริกเผาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เกลี่ย เอาช้อนก็ได้ค่ะ เกลี่ย เกลี่ยเสร็จแล้วเราก็จะใส่ หมูหยอง ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ จับตะเข็บแน่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัด3เราก็มาร์กไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ ตัดขาดเลยค่ะ ตัดขาดเลย ให้มันได้3ชิ้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะตัดอีกรอบหนึ่งตัดครึ่งนะคะแต่ไม่ให้ขาดนะคะ ไม่ให้ขาดจากกัน อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาวาง เป็นรูปทรงของดอกไม้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ซ้อนกันเลยนะคะ แล้วก็จัดรูปทรง จัดรูปทรงประมาณนี้มันก็จะคล้ายๆกับดอกไม้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพัก1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เป็น น้ำพริกเผาให้ดูนะคะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะรูปทรงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับด้าน วันนี้ครูจะใช้น้ำพริกเผายี่ห้อนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะครูจะใช้ยี่ห้อตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบตัวไหนก็สามารถใช้ตัวนั้นได้นะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องใส่หนาเกินไปนะคะใส่บางๆ เสร็จแล้วก็ใส่หมูหยองลงไปเลยค่ะ มันก็จะหอมน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ ม้วนเหมือนเดิมค่ะ คลึงนวดสักหน่อยนะ แล้วก็ มาร์กว่าเราจะตัดประมาณไหนค่ะ ตัด3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง ตัดไม่ขาดนะคะ แล้วเราก็เอามาวาง มันก็จะมีความหอมน้ำพริกเผามากเลยนะคะ เราก็วางแบบนี้ค่ะ จัดทรงนิดนึง ดึงได้ค่ะขนมปัง เพราะว่าขนมปังของเรามันเหนียวนุ่มอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือน้ำพริกเผาค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ แล้วก็รีดไล่ฟองอากาศเหมือนเดิม ถ้าใครอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มปริมาณของแป้งได้นะคะ แต่ดอกประมาณนี้ก็นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปขายได้ง่ายนะคะ เราก็จะเอาในส่วนของน้ำพริกเผาเราเอาเฉพาะที่มันเป็นน้ำพริกนะคะ ที่เป็นน้ำน้ำเราไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่าน้ำเดี๋ยวมันจะไปทำให้ขนมปังของเรายุ่ยนะคะ เพราะว่าเนื้อขนมปังของเราจะเจอน้ำไม่ได้ค่ะ แม้แต่ถ้ามือเราเปียกน้ำนะคะ ก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ในส่วนของน้ำพริกเผาก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่บางๆ แล้วก็ใส่ น้ำพริกใส่หมูหยองลงไป แล้วก็ ม้วนค่ะ ม้วน จับตะเข็บ คลึงนิดหนึ่งนะคะ คลึงให้มันกระจายนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็มาร์คค่ะ 3 ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดไม่ขาด โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วาง ดึงนิดนึง ดึงออกมานิดนึง วางไป นี่ก็ดึงออกมานิดนึง แล้วก็จัดทรงค่ะ จัดทรงให้เป็นรูปดอกไม้ โอเค นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ หมูหยองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพัก 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราพัก 1 ชั่วโมงเสร็จแล้ว เราเข้าอบ เมื่อเข้าอบมาแล้ว เราจะต้องใส่หมูหยองข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักกันค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือขนมปังหมูหยอง กับมายองเนส แล้วก็หมูหยองกับน้ำพริกเผานะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาทุกครั้งนะคะ ขนมปังหมูหยองนี้เราจะอบที่ 180 องศานะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะอบ เราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราวอร์มเตาแล้วเราก็จะมาทาไข่นะคะ ไข่นมนะคะ ทาหน้าค่ะ ทาทั่วเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะนำเข้าเตาอบเลยนะคะ เราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ อบประมาณ 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาเนยนะคะ เราก็จะรีบทาเนยเลยนะคะ ออกมาปุ๊บเราก็จะทาเนยทันทีเลยนะคะ เพิ่มความเงา จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โชว์หน้าตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาหมูหยองมา ทา ข้างบนอีกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเราก็ทาตอนที่น้องร้อนๆเลยนะคะ ถ้าเนยเป็นก้อนมันก็จะละลายไปทันทีนะคะ เพราะว่าเจอความร้อนของขนมปังนะคะ ค่ะ เมื่อเราทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยหมูหยอง เราก็จะเอาหมูหยองมาโรยข้างหน้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ หมูหยองที่เราโรยข้างหน้านะคะ เราไม่ต้อง พรมน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้อง หมูหยองนี้เราก็ใส่แบบแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทาเอามายองเนสมาราด เป็นเส้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ราดด้วยมายองเนส แบบนี้นะคะ เราทำตอนที่ขนมปังร้อนๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หมูหยองมายองเนส หมูหยองน้ำพริกเผานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมูหยอง มายองเนสนะคะ แบบนี้ค่ะ